สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้พี่ก็จะมาสอนระบบภูมิคุ้มกัน หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า immunesystem นะคะ ระบบภูมิคุ้มกันคือระบบภูมิคุ้มกันที่ช่วยป้องกันเราจากเชื้อโรค แบคทีเรีย ไวรัส และเซลล์มะเร็ง เป็นต้น ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ป้องกันเราจากสิ่งแปลกปลอมนั่นแหละค่ะ ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันคนเราเนี่ยแบ่งได้ออกเป็น สอง กลไกหลัก คือ หนึ่ง แบบไม่จำเพาะและ สอง แบบจำเพาะนั่นเอง กลไกแรกนะคะ หรือว่า non-specific defense นะคะ หรือว่า innate immunity หรือภาษาไทยจะเรียกว่ากลไกแบบไม่จำเพาะนะคะ ขอเน้นคำว่าไม่จำเพาะนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะป้องป้องกันได้ทันทีในนาทีนั้น หรือในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แบ่งได้อีกเป็น สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง first line of defense หรือกลไกป้องกันด่านแรกนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้าง เช่นผิวหนังของเรา หรือจะเป็นน้ำตาที่มีไลโซไซม์นะคะ ช่วยทำลายเชื้อโรคบางชนิด หรือจะเป็นกรดในกระเพาะ หรือจะเป็นเมือก หรือจะเป็นขนในจมูก และซีเลียนะคะ ซีเลียสะกดอย่างนี้เนาะ ซีเลียในหลอดลมนะคะ เป็นต้น ประเภทที่สองเนี่ยก็คือ second line of defense หรือว่ากลไกป้องกันด่านที่สองนะคะ มีอะไรบ้าง เช่น phagocytosis การเขมือบสิ่งแปลกปลอมของเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า macrophage นะคะ อย่างที่สอง หรือว่า inflammation อันนี้จะเป็นการอักเสบเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นนะคะ เพื่อยับยั้งสิ่งแปลกปลอม และอย่างที่สามคือ fever หรือว่าไข้ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้มากขึ้นนะคะ เพื่อยับยั้งเชื้อโรค ต่อมา natural killer cell นะคะ ตัวนี้จะฆ่าเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นกลไก adaptive immunity หรือว่า specific defense หรือภาษาไทยก็คือกลไกแบบจำเพาะนะคะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สอง แบบ แต่ว่ากลไกแบบจำเพาะเนี่ยเกิดขึ้นตอนไหนก็คือจะเกิดขึ้นเมื่อเชื้อผ่านด่านแรกและด่านสองเข้ามาได้นะคะ หรืออาจทำงานควบคู่กับด่านสองก็ได้ ระบบนี้เนี่ยสามารถแยกเชื้อได้ว่าเชื้อไหนเป็นเชื้อไหนจากแอนติเจน ซึ่งระบบนี้สามารถจำเชื้อได้ด้วยเผื่อครั้งหน้าเราเจออีกจะได้โจมตีทันทีนะคะ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นอีก สอง แบบก็คือชนิดที่หนึ่ง Cell mediated immunity นะคะ เป็นการตอบสนองชนิดพึ่งเซลล์นะคะ ซึ่งศัพท์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่พี่กำลังจะพูดถึงเป็นเนื้อเรื่องเนาะ อันนี้จะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่จะพูดถึงนั่นเองค่ะ Cell mediated immunity หรือการตอบสนองชนิดพึ่งเซลล์เนี่ยจะเกิดเมื่อ antigen presenting cell หรือว่า เอ พี ซี นะคะ โจมตีเชื้อ แล้วนำชิ้นส่วนของเชื้อเนี่ยออกมาที่ผิวเซลล์ของเขานะคะ แล้ว helper T cell หรือ ซี ดี โฟร์ บวกเนี่ยเกิดการรับรู้ถึงสิ่งแปลกปลอมที่ถูกเสนอบน เอ พี ซี นะคะ จึงจับตัวเองกับเชื้อที่อยู่บนผิวของ เอ พี ซี นะคะ และตัวเองเนี่ยหรือ helper T cell เนี่ยก็ปล่อยไซโตไคน์นะคะ เพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์อื่นๆเป็นทอดๆมาทำลายเชื้อ ต่อมา Cytotoxic T cell หรือ ซี ดี แปด บวกนะคะ ได้รับไซโตไคน์นะคะ และเกิดการแบ่งตัวพร้อมกับไปเกาะเชื้อและปล่อยสารชื่อ perforin นะคะ อันนี้พี่ลืมเขียนนะคะ perforin ใส่เซลล์ที่ติดเชื้อเพื่อฆ่าเซลล์นั้นๆนะคะ เมื่อถูกฆ่าหมดแล้วเนี่ย regular T cell นะคะ ตัวนี้นะคะ จะมาควบคุมให้หยุดฆ่าและได้เกิด memory T cell คือ T cell ที่ไว้จดจำเชื้อ เพื่อโจมตีครั้งหน้าได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ชนิดที่สองก็คือ antibody mediated immunity นะคะ ศัพท์เหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่พี่กำลังจะพูดถึงนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ย B cell กินเชื้อเข้าไปแล้วนำชิ้นส่วนเชื้อติดกับผนังเซลล์ของตัวเอง แล้ว ซี ดี โฟร์ เนี่ยก็มาจับที่เชื้อแล้วปล่อยไซโตไคน์เหมือนเดิมเลยเหมือนอย่างที่แล้วเลยนะคะ ซี ดี โฟร์ เนี่ยเขาจะปล่อยไซโตไคน์ออกมานะคะ ซึ่งไซโตไคน์นี้เนี่ยทำให้ B cell เนี่ยเกิดการแบ่งตัวนะคะ ออกมาเป็นพลาสมาเซลล์นะคะ ซึ่งพลาสมาเซลล์เนี้ยจะผลิตแอนติบอดีและแบ่งตัวเป็น Memory Cell Memory Cell จะเอาไว้จดจำเชื้อเพื่อตอบสนองได้ไวขึ้นในครั้งถัดไปนะคะ ส่วน Plasma Cell เนี่ยจะปล่อยแอนติบอดีออกไปจับเชื้อเพื่อถูก Killer Cell มาจับกินไปเพื่อฆ่าเชื้อต่อไปนะคะ ต่อมาเนี่ยการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายมีแบบไหนบ้าง ก็จะมีอยู่สองแบบ อย่างแรกก็คือ Active Immunity นะคะ เป็นภูมิคุ้มกันก่อเองนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้สร้างแอนติบอดีจากเชื้อโรค จากสภาพแวดล้อมหรือวัคซีน ที่มีเชื้อโรคที่อ่อนแอแล้วนะคะ ซึ่งข้อดีเนี่ยอะไรที่ได้มายากมักอยู่ได้นานนะคะ ซึ่งข้อสอบก็เคยออกนะคะ เรื่องการฉีดท็อกซอยด์ของโรคคอตีบเนี่ยจะเป็นสารพิษที่หมดความเป็นพิษแล้ว อยู่ในชนิดไหนของภูมิคุ้มกันนะคะ คำตอบก็คือ active immunity หรือภูมิคุ้มกันก่อเองนั่นเองค่ะ ส่วนอย่างที่สองก็คือ passive immunity นะคะ ก็คือภูมิคุ้มกันที่เรารับมานะคะ คือเราได้รับแอนติบอดีโดยตรง ทำให้ได้รับภูมิคุ้มกันทันทีนะคะ แต่ว่าอะไรที่ได้มาง่าย ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เช่น แอนติบอดีจากนมแม่ หรือว่าเซรุ่มนั่นเองค่ะ ความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันมีอะไรบ้าง พี่จะยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือโรคภูมิแพ้หรือว่า allergy นะคะ ร่างกายเนี่ยจะตอบสนองต่อแอนติเจนรุนแรงเกินไป ทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ อย่างที่สอง โรคเอดส์อย่างนี้เนี่ยจะเกิดจากที่ร่างกายติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นะคะ และทำลาย Helper T cell เป็นหลัก ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราเนี่ยอ่อนแอลง และสามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นได้เยอะแยะเลยค่ะ โรคที่สามนะคะก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่า autoimmune disease เช่น โรค เอส แอล อี นะคะ โรค เอส แอล อี เนี่ยคืออะไร คือร่างกายจะทำร้ายเซลล์ตัวเอง เพราะว่าไม่สามารถแยกได้ว่าเซลล์นี้เป็นเซลล์ตัวเอง หรือว่าเซลล์แปลกปลอมหรือไม่นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงอีกบทหนึ่งสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันหรือว่า immune system นะคะ ยังไงก็แล้วแต่พี่ขอให้น้องๆนะคะ ทุกคนสนุกกับการเรียนค่ะ